ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ครับผม ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมก็เจอกันทุกวันนะครับ นะครับก็จะมีสูตรนะครับมาคำนวณหวยท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นะครับก็จะเป็นสูตรสองตัวล่างนะครับชุดเดียวนะครับผม เป็นสูตรใหม่นะครับชุด สูตรนี้นะครับไม่ปักหลักนะครับ นะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับผมนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ ชุดเดียวแม่นๆนะครับผม ไม่ปักหลักนะครับ นะครับผมสูตรนี้นะครับเราจะใช้หลักแสนนะครับบวกหลักหน่วยบนนะครับบวกหลักหน่วยที่หนึ่งนะครับ บวกหลักหน่วยที่สามนะครับบวกหลักร้อยที่สี่นะครับ บวกกันสองครั้งนะครับผม แล้วก็บวกหลักสิบครั้งที่สี่นะครับแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะครับ นะครับผม นะครับแล้วก็หลักแสนนะครับบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งนะครับบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งนะครับบวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยที่หนึ่งนะครับบวกหลักหน่วยที่สองนะครับบวกหลักหน่วยที่สองนะครับบวกกันสองครั้งเหมือนกันนะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยครั้งที่สี่นะครับแล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ นะครับผมสูตรนี้ก็ จะบวกเยอะหน่อยนะครับผมนะครับ ตัวเลขก็จะเยอะนะครับผม นะครับก็มาดูกันเลยนะครับผมนะครับ หลักแสนนะครับ นะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับผมหลักหน่วยนะครับ นะครับหาผลลัพธ์นะครับผม นะครับก็คือเลขสี่ นะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับก็คือเลขสี่นะครับ บวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือเลขสองนะครับ บวกหลักหน่วยครั้งที่สามนะครับ ก็คือเลขห้านะครับผม บวกหลักร้อยครั้งที่สี่นะครับ ร้อยครั้งที่สี่ก็คือเลขสามนะครับ บวกกันสองครั้งนะครับผม แล้วก็บวกหลักสิบครั้งที่สี่นะครับก็คือเลขเจ็ด นะครับแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมสี่บวกสี่บวกสองบวกห้านะครับบวกสามบวกสาม บวกเจ็ดบวกแปดนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ก็คือ สามสิบหก นะครับผม นะครับแล้วก็จะได้เลขหกนะครับ นะครับเป็นผลลัพธ์นะครับผม ต่อไปนะครับหลักแสนนะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับ นะครับหลักสิบครั้งที่หนึ่งนะครับหาผลลัพธ์นะครับ ก็คือเลขสี่ นะครับ บวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขสามนะครับ สองครั้งนะครับผมแล้วก็บวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็คือเลขสอง นะครับ บวกหลักหน่วยครั้งที่สองนะครับก็คือเลขสี่ นะครับบวกกันสองครั้งนะครับ นะครับแล้วก็บวกหลักหน่วยครั้งที่สี่นะครับก็คือเลขเก้านะครับ แล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ นะครับผมสอง สี่ หก แปดนะครับก็จะมี ตัวเลขที่บวกกันอยู่แปดตัวนะครับผม <coughs> นะครับ นะครับผมผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมสี่บวกสามบวกสามบวกสอง บวกสี่บวกสี่บวกเก้าบวกหนึ่งนะครับ ก็จะได้ ผลลัพธ์ก็คือสามสิบนะครับผม นะครับเราก็จะได้เลขศูนย์นะครับ นะครับผมผลที่ออกนะครับผมสองตัวล่างนะครับ ก็คือ ศูนย์ หก นะครับ นะครับสูตรนี้ก็คำนวณตั้งแต่งวดที่ออก ศูนย์ หก นะครับ เป็นสถิติ นะครับย้อนหลังให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นะครับผมตรง ก็ งวดนี้นะครับก็จะได้ตัวกลับนะครับผมนะครับหกศูนย์นะครับ นะครับผม ครับต่อไปนะครับผม นะครับงวดต่อไปนะครับ หลักแสนนะครับหลักแสนที่จะนำมาบวกกันนะครับก็คือเลขห้านะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับหน่วยบนก็คือเลขเจ็ด ครับบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือเลขเก้านะครับ บวกหลักหน่วยครั้งที่สามนะครับ ก็คือเลขเจ็ด บวกหลักร้อยครั้งที่สี่นะครับผมบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขสามนะครับ นะครับผม แล้วก็บวกหลักสิบครั้งที่สี่นะครับ นะครับก็คือเลขเจ็ด นะครับ แล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมห้าบวกเจ็ดบวกเก้าบวกเจ็ด บวกสามบวกสามนะครับบวกเจ็ด บวกแปดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือสี่สิบเก้านะครับ นะครับแล้วก็จะได้เลขเก้านะครับผม นะครับเป็นผลลัพธ์นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับผมบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งนะครับ ที่จะหาผลลัพธ์นะครับผมก็คือเลขห้านะครับ บวกหลักสิบ ครั้งที่หนึ่งนะครับบวกกันสองครั้งนะครับผมก็คือเลขห้า นะครับ ห้าบวกห้าบวกห้านะครับผม นะครับแล้วก็บวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือเลขเก้านะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยครั้งที่สองนะครับก็คือ เลขสองนะครับผมบวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยครั้งที่สี่นะครับผม หน่วยครั้งที่สี่นะครับก็คือเลขห้านะครับผม แล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม ห้าบวกห้าบวกห้าบวกเก้านะครับบวกสองบวกสองบวกห้าบวกหนึ่งนะครับ นะครับผม ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมก็คือ สามสิบสี่นะครับ แล้วก็จะได้เลขสี่นะครับผมนะครับเป็นผลลัพธ์นะครับผม นะครับผลที่ออกนะครับผมสองตัวล่างนะครับก็คือ เก้าสี่นะครับ งวดนี้ก็มาตรงๆเลยนะครับผมไม่ต้องกลับนะครับ สูตรนี้ก็ จะบวกเยอะหน่อยนะครับผมเพราะว่าตัวเลขก็เยอะนะครับ นะครับผม ต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับ หลักแสนนะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับก็คือเลขเจ็ด นะครับบวกหลักหน่วยบนนะครับก็คือเลขสามนะครับ บวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือเลขสองนะครับ บวกหลักหน่วยครั้งที่สามนะครับก็คือเลขศูนย์นะครับ แล้วก็บวกหลักร้อยครั้งที่สี่นะครับก็คือเลขเก้านะครับผม บวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักสิบครั้งที่สี่นะครับก็คือเลขหนึ่งนะครับผม แล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะครับ นะครับผมผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม เจ็ดบวกสามบวกสองบวกศูนย์บวกเก้าบวกเก้าบวกหนึ่งบวกแปดนะครับ นะครับก็จะได้ สามสิบเก้านะครับ นะครับผมเราก็จะได้เลขเก้านะครับเป็นผลลัพธ์นะครับผม นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับที่จะที่จะนำมาบวกกันนะครับกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งนะครับ นะครับก็คือเลขเจ็ด นะครับบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือเลขห้านะครับ บวกกันสองครั้งนะครับผม แล้วก็บวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือเลขสองนะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยครั้งที่สองนะครับ นะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขห้านะครับผม นะครับแล้วก็บวกหลักหน่วยครั้งที่สี่นะครับก็คือเลขแปด นะครับ แล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ นะครับผม ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม เจ็ดบวกห้าบวกห้านะครับบวกสองบวกห้าบวกห้าบวกแปดบวกหนึ่งนะครับ นะครับก็จะได้ผลลัพธ์ก็คือ สามสิบแปด นะครับผม นะครับก็จะได้เลขแปดนะครับเป็นผลลัพธ์นะครับ นะครับผลที่ออกนะครับสองตัวล่างนะครับผมก็คือ เก้า แปด นะครับ วันนี้ก็มาตรงๆเลยนะครับผม นะครับไม่ต้องกลับเลยนะครับ บางทีนะครับผมก็จะดู งงๆซะหน่อยนะครับเพราะว่าตัวเลขก็จะบวกเยอะนะครับ ครับผม ต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับ หลักแสนนะครับผมก็คือเลขแปด นะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับผมก็คือเลขแปดนะครับ บวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือเลขสี่ นะครับ บวกหลักหน่วยที่สามนะครับก็คือเลขเจ็ด นะครับบวกหลักร้อยที่สี่นะครับก็คือเลขเจ็ดนะครับผมบวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักสิบ ที่สี่นะครับ ก็คือเลขแปดนะครับแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะครับผม นะครับ นะครับผม ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมแปดบวกแปดบวกสี่บวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกแปดบวกแปดนะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม นะครับ ก็คือ ห้าสิบเจ็ด นะครับ นะครับผมก็จะได้เลขเจ็ดนะครับเป็นผลลัพธ์นะครับผม ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับ หลักแสนก็คือเลขแปดนะครับเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็บวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งนะครับผมนะครับสิบครั้งที่หนึ่งนะครับบวกกันสองครั้งนะครับ ก็คือเลขเก้านะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยนะครับครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็คือเลขสี่ นะครับแล้วก็บวกหลักหน่วยครั้งที่สองนะครับผมบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขแปด นะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยครั้งที่สี่นะครับ หน่วยครั้งที่สี่นะครับก็คือเลขศูนย์นะครับแล้วก็บวกด้วยหนึ่ง คงที่นะครับ นะครับผมผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมแปดบวกเก้าบวกเก้านะครับบวกสี่ บวกแปดบวกแปดบวกหนึ่งบวกศูนย์บวกหนึ่งนะครับผม นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ สี่สิบเจ็ด นะครับ นะครับก็จะได้เลขเจ็ดนะครับเป็นผลลัพธ์นะครับ นะครับผลที่ออกนะครับผม ผลที่ออกนะครับสองตัวล่างนะครับผมก็คือ เจ็ด เจ็ดนะครับ นะครับผมงวดนี้ก็มาตรงๆนะครับก็ไม่ต้องกลับ เลยนะครับผม นะครับ นะครับผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับ สูตรทุกสูตรนะครับที่ทำมานะครับก็ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้ นะครับ นะครับผม ต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับ งวดต่อไปนะครับที่จะเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมนะครับ หลักแสนนะครับผมหลักแสนที่จะนำมาบวกกันนะครับ ก็คือเลขห้านะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับก็คือเลขหก นะครับ บวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับผม ก็คือเลขหก นะครับ บวกหลักหน่วยครั้งที่สามนะครับผมหน่วยที่สามนะครับก็คือเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็บวกหลักร้อยครั้งที่สี่ นะครับบวกกันสองครั้งนะครับผมก็คือเลขสี่นะครับ นะครับผม แล้วก็บวกหลักสิบครั้งที่สี่นะครับก็คือเลขศูนย์นะครับ นะครับบวกเลขแปดคงที่นะครับ ครับผมผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม ห้าบวกหกบวกหกบวกหนึ่ง บวกสี่บวกสี่บวกศูนย์บวกแปดนะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ สามสิบสี่ นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือเลขสี่นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับหลักแสนก็คือเลขห้าเหมือนเดิมนะครับ บวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งนะครับผม สิบครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือเลขสองนะครับบวกกันสองครั้งนะครับผม นะครับบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็คือเลขหก บวกหลักหน่วยครั้งที่สองนะครับผมบวกกันสองครั้งนะครับ ก็คือเลขแปดนะครับ นะครับแล้วก็บวกหลักหน่วยครั้งที่สี่นะครับ ก็คือเลขสี่นะครับผมแล้วก็บวกด้วยหนึ่ง คงที่นะครับผมนะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม ห้าบวกสองบวกสองบวกหกบวกแปดบวกแปดบวกสี่บวกหนึ่งนะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมก็คือ สามสิบหก นะครับ เราก็จะได้ผลลัพธ์ก็คือเลขหก นะครับผม นะครับผมก็รอผลนะครับ นะครับผม รอผลในงวดต่อไปนะครับผมนะครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่า กองสลากจะออกวันไหนนะครับ น่าจะ มีการเลื่อนไปอีกนะครับผม นะครับน่าจะเป็นวันที่สิบหก พฤษภาคมนะครับ นะครับผมก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผม นะครับ สี่หกหกสี่นะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมนะครับ นะครับผม ก็ รอผลนะครับในวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับ นะครับผมกองสลากก็น่าจะเลื่อนอีกนะครับเป็นวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ นะครับผมก็ดูกันไปพลางๆก่อนนะครับ ดูกันเป็นแนวทางนะครับผมนะครับ นะครับ นะครับผมก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับที่ทำมานะครับก็ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ นะครับผมก็ดูกันไปพลางๆก่อนนะครับผมนะครับดูกันเป็นแนวทาง ดูสนุกสนุกไปก่อนนะครับช่วงนี้ก็ เหตุการณ์บ้านเมืองก็ ไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับเป็น สถานการณ์ก็ไม่ดีนะครับผมก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ นะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมนะครับ ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ